ใครนั่นใครนั่น สวัสดีค่ะ ที่นี่ประเทศไทยแต่ทำไมถึงมีหิมะ ผู้ใดยางมานั่นน่ะ คุณหนุ่ย <laughs> คุณหนุ่ย เพื่อนร่วมงานค่ะ สวัสดีค่ะ ที่นี่ประเทศไทยแต่ทำไมถึงมีหิมะคุณหนุ่ย เพราะว่ามันอากาศแปรปรวน คุณหนุ่ยบอกว่าเพราะว่ามันอากาศแปรปรวน <laughs> เพื่อนๆทุกคนที่นี่น่ารักมากเลยอ่ะ <laughs> อยากเห็นบรรยากาศหิมะเพิ่งตกมือนี่พี่น้องเอ้ย ชีวิตดีๆที่ขั้วโลกเหนือ ขอบคุณสิ่งดีๆที่มีเข้ามาในชีวิต ขอบคุณผู้อุปการะนะคะ ขอบคุณผู้มีอุปการะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี อู้สวยแห้ง หิมะสวย <laughs> สำบายกันดีป่ะจ้าให้เห็นน้ำกันหิมะ หิมะอู้ แม่นหิมะวะได้ขาวๆนี่คุณคุณ อันนี้ก็ต้นคริสต์มาส ตอนนี้พากันเฮ็ดพวงหรีดเฮ็ดพวงหรีดพวงหรีดบางญี่ปุ่นกำลังจะเบิดแล้วล่ะ ลูกค้ากำลังจะมาเอาไปหมดแล้ว ประมาณว่าอีกสิบวันก็คงจะงานก็คงจะไม่เยอะ เอาจริงๆมันก็ไม่ได้หนาวปานใดเด้เนาะนี่ เอาจริงๆมันก็อยู่ได้อยู่ได้ล่ะ นึกว่าจะหนาวแห้งๆอ๋อมันก็โอเคอยู่ หิมะลง วันนี้เป็นวันแรกของหิมะลง หิมะเพิ่งลงมือแรกก็เลยอยากให้เห็นนั่นไงคุณลูกคุณลูกคุณลูกมาหาคุณแม่คุณลูกคุณลูกลูกตูนลูกตูนลูกตูนน่ารักนะลูกตูนน่ารักลูกตูนน่ารักมากเลยนะลูกตูนจากจากไหนลูกจากไหน
สกลนครครับ
สกลนครครับ
สกลนครครับช่องดาวช่องดาว
<laughs> ส่งดาวส่งดาว <laughs> น่ารักมากเลยลูกตูน <laughs> ม่วนกันทุกคน คิดถึงนะคะ เดี๋ยวก็จังคอยมาเบิ้งที่หลังเอาก็ได้คนที่เขามาเบิ้งที่หลังอยากให้เห็น ชีวิตดีๆที่ขั้วโลกเหนือบดีจังใดเฮ็ดพวงหลีดสิบนาทีได้ห้าดอล ยี่สิบห้าสามห้าสิบห้าสิบนาทีได้เงินประมาณร้อยหกสิบบาทสิบนาทีได้เงินประมาณร้อยหกสิบพวงหลีดนั่นกองญี่ปุ่นคุณรัศมีสิบนาทีได้ห้าดอลจุดสองห้า เฮ็ดจากใบคริสต์มาสพันบอสซัมได้หาใส่สิบสองใบหาดอลยี่สิบห้า เส้น ใส่สิบสองเฟสเฟอร์ได้หาดอนเจ็ดสิบห้าหกสิบห้า สิบนาทีสิบนาทีหาดอนสามารถสิบห้าร้อยหกสิบบาทนะสิบนาทีนะสิบนาที จ้าพี่ตุ้มพี่ตุ้มขามานี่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 พี่ชายที่แสนดีอยู่ทางนั้น กำ <laughs> ลังอีโจกเอา มาเพิ่งลงวันแรกจะให้เห็นพุ่นน่ะ อุ้ยงาม ต้นคริสต์มาส อยากให้มู่เห็นสันดอกว่าซึ่งใบเก็บไปเถอะเบิงเริ่มจะงามแล้วเบิงสิภาพยางเบิงรอบๆบ้าน รอบๆบ้าน เมื่อนี้ได้ยินข่าวว่าหิมะจะลงความสูงประมาณหนึ่งฟุตว่าสันเดว่าความสูงของหิมะประมาณฟุตหนึ่งว่าสันเด ใกล้จะได้กลับบ้านแล้วแล้วไทย ไว้เป็นที่ระลึก มันคือบ่หนาวเหรอเอาจริงๆมันคือบ่หนาวอ่ะมันก็บ่หนาวด้วยล่ะเนาะ อู้ไปเฮ็ดงานกันบัดนี้ขอตัวไปเฮ็ดงานก่อนสิบนาที สิบนาทีก็ได้เงินประมาณว่าร้อยกว่าบาทเงินไทย สวัสดีค่ะถูกชั่วโมงละหนึ่งพันบาท สองหมื่นหมื่นสามหมื่นหมื่น สวัสดีค่ะพี่ตุ้ม สวัสดีสวัสดี <laughs> พี่ตุ้มทั้งนั้นพี่ตุ้มทั้งนั้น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 บ้านมันนี่มาเฮ็ดงาน ที่ทำงานที่ทำพวงหรีดแล้วก็ตรงนั้นก็ที่ทำพวงหรีดแล้วก็ตรงนั้นก็ที่ทำพวงหรีด เฮ็ดพวงหรีด ให้ลูกค้าถ้าในได้ยินข่าวว่าจะตกประมาณ ความสูงได้ยินข่าวว่าประมาณฟุตหนึ่งว่าจะได้หิมะมื้อนี้เพิ่งลงวันนี้เพิ่งลงวันแรก ประมาณอีกสี่หามือจังค่อยจะลดลดจักหน่อยมั่งฟังเบาเอาจริงๆก็พออยู่ได้นะ ขอบคุณสิ่งดีๆที่มีเข้ามาในชีวิต <laughs> บาทนี้สิไปเฮ็ดงานกันนะบาทที่นี่ ใครนั่นนะใคร ใครนั่น <laughs> คุณการ์ตูนนี่ <laughs> คุณหนุ่ยเดินไปทางนั้น จะพากันไปยังนั่น พากันไปตัดต้นหรือไปโหลด ไปเอาต้นไม้ตัดได้ฮอดหมื่นไป คุณหนุ่ยบอกว่าสามหมื่นต้นแล้วฮอดฮอดถึงสามหมื่นแล้วบ่ พอแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะไปทำงานก่อน ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีเงินฝากในบัญชีแบบไม่ขาดมือ
น้องช้อปปี้แต่น้อง
ฮะและมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีนี้และตลอดไปค่ะ